ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอหนองจิกอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะคะ โอ้โห รับกันกลางน้ำเลยสุดยอด แต่แสบรับโดนกลางน้ำอ่ะ แล้วฝนก็มาอีกแล้วอ่ะ ว้ายดูเดดูเด โอ้โหตายตายตาย ฝนตก โอ้ยฝนตกอีกแล้ว สุดยอด
เหี้ยแม่งอะไม่งั้นละช็อตแน่ ช้ากว่านี้นิดเดียวช็อตแน่
ใช่
โอ้ย
แล้วฝนลงแรงด้วยอ่ะ โอ้ยค่ะทุกคนคะที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะคะ น้ำท่วมหนักมากเลยนะคะเราใช้เส้นทางจากจังหวัดยะลานะคะผ่านทางเส้น สี่หนึ่งแปด ตั้งแต่ช่วง แปดนาฬิกานะคะอย่างที่ทุกคนเห็นในรายงานเราเห็นน้ำท่วมนะคะตั้งแต่อำเภอเมืองจังหวัดยะลามาถึงอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีตลอดสายถนน สี่หนึ่งแปด นะคะจนมาถึงที่ตำบลดาโต๊ะตำบลคอลอตันหยงตำบล อ่า อ่าเลงิสาโปนะคะซึ่ง ถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแล้วก็จะมาถึงตำบลดอนรักตอนนี้เรากำลังมาถึงที่ ตำบลตุยงนะคะแล้วก็ บริเวณที่ว่าการอำเภอหนองจิกน้ำท่วมทั้งหมดแล้วเต็มพื้นที่อำเภอหนองจิกถนนสายหนองจิกปัตตานีนะคะน้ำท่วมฝั่งอีกหนึ่งช่องทางจราจรอ่ะ
เหี้ยนิดเดียวเลย
คือ คือ
ร่วง
คือแบบ แน่นแล้วแล้วก็ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะคะ เรากำลังจะไปที่โรงพยาบาลหนองจิกเพราะว่าน้ำท่วมโรงพยาบาลหนองจิกมีการสั่งปิดโรงพยาบาลมีการเคลื่อนย้ายแต่ว่าเรายังไปไม่ถึงเพราะว่าเอ่อ มันรถใช้ได้ช่องทางการจราจรเดียวแล้วก็ฝนตกหนักนะคะ นี่นะคะ นี่คืออีกช่องทางจราจรหนึ่งนี่คือ รถมาจอดอยู่ฝั่งนี้ก็กำลังจะจมน้ำนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจมน้ำไปแล้วนะคะ นั่นคือน้ำนะคะ
ดูฝากระจกดิอย่างเท่เลย
โอ้นี่รถรถทหารเหรอ
ครับ
มีรถรถนั่นรถตำรวจนะรถตำรวจทหารนี่ทหารตำรวจ โอ้โหนี่ถ้าเราไม่เข้ารถเมื่อกี้นี่ตายเลยโอ้ข้างหน้าได้เป็นทะเลเลยอ่ะ โอ้ฝั่งนี้นะไปรษณีย์ สำนักงานไปรษณีย์ ก็ท่วม ศูนย์ราชการของอำเภอหนองจิกนะคะ ทั้งหมดนะคะ หนักกว่าตอนที่มันตีมานะ สุดๆ นี่นะคะโอ้ เปิดกระจกรถไม่ได้เลยเพราะว่าฝนตกหนัก สุดๆนี่รถนี้ก็จมน้ำ น้ำน้ำน้ำมันซัดจะลอยแล้วเนี่ยรถอ่ะ เพราะน้ำมันเชี่ยวแรงอ่ะ นี่น่าจะขนของหนีน้ำแต่ไปไม่รอด หัน เอาให้เห็นแบบ นิดเดียวฝนสาด เจอหนองจิกนี่ท่วมหนักมาก จะถ่ายรูป โอ้ย ไป เปียกแล้ว เสื้อกันฝนที่อยู่ข้างหลังเหรอ
ครับ
โอ้โห แถวนี้แบบเละเทะเลยอ่ะ บ้านใครอยู่ตอนนี้นะคะ เส้นทางจาก เอ่อเส้นทางจากหาดใหญ่มาปัตตานีนะคะ ก็มีน้ำท่วมตรงเกาะหม้อแกง แล้วก็แยกดอนยางและจะเข้าปัตตานีผ่านเส้นอำเภอหนองจิกไม่ได้แล้วนะคะ เมืองปัตตานีนะคะ ก็ถูกตัดขาด เพราะว่าเนี่ยค่ะถนนที่จะเข้าหนองจิกก็ใช้รถรถบรรทุกสูงอะนะคะ เท่านั้นนี่รถเราไม่รู้ว่าจะฝ่าทะเลตรงนี้ไปได้ไหมเนี่ย มิกดูดิ โอ้ดูดิ อืม โอ้โห เป็นทะเลเลยอ่ะ โอ้ย
แล้ว สูงพอๆกับเมื่อกี้นี้เลยเนี่ย
โอ้ย ใช่ใช่ โอ้โห ไอ้ตาเล็กนั่นติดแน่เลยอ่ะ
ต้องดูดูคมพี่น้ำเข้าคมอยู่เมื่อกี้
โอ้เดี๋ยวนะ
น้ำเข้ามาเมื่อวาน
อือฮึ ไหวไหมนั่นอ่ะ โอ้ซาเล้งนี่ติดแน่ๆเลย โอ้นี่รถจอดอยู่สี่กี่คันน่ะโรงพยาบาลอยู่ฝั่งไหน
ที่ผมแยกจากข้างล่าง
ฝั่งนู้นเหรอเราเข้าไม่ได้ดิ
ผมจะดูไปห้อง
โอ้ยไม่ได้ปิดปิดกระจกกระเปียกมาแล้วเนี่ย โอ้ย
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เลยที่ว่าการมาแค่นี้เราจะเป็นโรงพยาบาล
เดี๋ยวนะขอเช็ดนี่ก่อน
โรงพยาบาลอยู่อยู่ข้างหน้าพี่แต่อยู่ฝั่งนู้นหลายร้อยเมตร
เหรอ
เนี่ย
เดี๋ยวเราต้องนั่นจอดแล้วเราก็ต้องไปถ่ายโรงพยาบาลอยู่ดีอ่ะ เดี๋ยวต้องหาที่รอฝน ต้องเอาเสื้อกันฝนก่อน
มันกระเป๋าขาว
เออ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เราจัดอันนี้กัน โอ้โห ตายตายตาย เปียกไม่ได้ด้วยวันนี้
ตูนไม่มีผ่อนเลย
ฮะ
มันตูนไม่มีผ่อนเลย
เออ คือมันฝนมันไม่ไม่ไม่ไอ้นี้เราเลยอ่ะไม่ปานีเราเลย ฝั่งไหนนะแต่
ไม่ใช่ เนี่ยนี่นี่พี่ลงตรงกระเป๋าพี่อะกระจก ขาว
ขาวไหน
เนี่ยตรงนี้ยกกระเป๋าขาวออก
อ๋อ
จริงไหม
ฝนตกหนักเลยเนี่ยตาย
โอ้เจ็บ ผ่าตรงเมื่อกี้มา
อืม
เกี่ยววาบเลย มันลึกสุดอะเออ ตรงนี้ยังค่อยมี อืม
แล้วมาตกหนักเอาตอนนี้โอ้โห
โอเค มาถึงผมแล้ว ผมเห็นแล้ว
ฝนตกไม่ปานีเลย
มีพื้นที่บินโดรนมา
เออ โอเคไหมเมื่อกี้
โอเคพี่ได้ภาพนิ่งมาสามดอกเลย
อะไรนะ
ได้ภาพนิ่งมาเลยพี่
เออ
สามภาพเน้นๆเลย ได้คลิปมา ดูคลิป
เออ โหสุดยอดดูดิ เปิดกระจกออกมานี่เปียกเลยอะ นี่คืออำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะคะ น้ำท่วมหนักมาก ทั้งอำเภอค่ะ แล้วก็ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาอีกนะคะ โรงพยาบาลหนองจิกนี่น้ำท่วมเราพยายามจะไปที่โรงพยาบาลเรายังไปไม่ถึงเลยค่ะ
นี่
มีเนี่ยฝั่งนี้ มีรถทหาร
ตรง ตรงโรงพยาบาลมันมีเหมือนเป็นเป็นประตูน้ำป่ะพี่
เหรอ
เนี่ยมันเป็นเหมือนประตูน้ำ
เออ
เนี่ยในโรงพยาบาลอยู่นี่ว่าข้างหลังนี่เป็นประตูน้ำเป็นคลอง
ตายตายตาย ชีวิต
เนี่ยซอยซอยโรงพยาบาลอยู่เนี่ยข้างหน้าป้ายขาวๆทางซ้าย เราเราต้องจอดตรงนี้แล้วก็เดินข้ามเดินเดินเดินเข้าไปซอย
อืม โอ้
อ๋อมันตัดซ้ายเข้าไปได้มันจะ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 สูงไหมเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยซอยโรงพยาบาล
นี่ใช่ไหม
ลึกเลย ลึกแน่นอน
เนี่ยซอยโรงพยาบาลซอย
โอ้โห รอก่อน ไอเรืองมันลงมาไหมนั่นอ่ะ
ยัง
ฮะ
พี่เดินลง
เดี๋ยวฝนนะเอาเอาร่มก่อนกางร่มก่อนไปยืนบนคอสะพานก่อน น้ำมันเชี่ยวปะ
เรื่องเขาเรื่องเยอะ
เราลงโรงพยาบาลเดินไปโรงพยาบาล
ไม่รู้เออเดี๋ยวพี่พี่ survey ก่อน โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เรื่อง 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 ไอ้เรื่อง เพื่อนเนี่ยมาลงมา ไปเลยเหรอ นี่นะคะโรงพยาบาลหนองจิกน้ำท่วมนะ แล้วก็นี่นะคะตลาด โอ้บ้านเรือนมัสยิด ลงมานี่ แต่เดี๋ยวจะเข้ามาไม่ได้นะ เอาเลยเอาเลย โหตอนนี้ฝนก็ตกลงมาอย่างหนักนะคะ นี่นะคะที่อำเภอหนองจิกนะคะ ฝนตกหนักมากค่ะแล้วก็ น้ำท่วมนะคะอำเภอหนองจิกนะคะทุกตำบลนะคะ อย่างที่เรารายงานมาตั้งแต่ตำบลดาโต๊ะตำบลคอลอตันหยง เอ่อแล้วก็มาที่นี่นะคะตำบลดอนรักแล้วมาตรงนี้นะคะที่อำเภอหนองจิกที่ว่าการอำเภอโรงพยาบาลสถานที่ราชการท่วมหมดแล้วนะคะถนนสองฝั่งนะคะแล้วรถกำลังจะจมน้ำนะคะรถสูงไม่รู้ว่าจะไปได้ต่อไหมนะคะเรามาที่โรงพยาบาลไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่าเพราะโรงพยาบาล น่าจะ ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย กล้าเดินไปไหนอ่ะ จะเดินไปไหนคะ กลับบ้านเหรอ แล้วแล้วข้างหน้านั้นลึกไหม ไอโรงพยาบาลนั้นมันเข้าไม่ได้แล้วใช่ไหม อ๋อแล้วเขาเขาเราก็เข้าไปในโรงพยาบาลไม่ได้แล้ว ต้องเข้ากับเรือเหรอ อ๋อมีเรือนั่นอยู่ เหรอ โอ้ฝนตก แล้วนี่บ้านบ้านเราอยู่ตรงไหน ลุยน้ำมานั่นแค่อกอะเด็ก ใช่ไหม จ้าจ้าจ้า โรงพยาบาลหนองจิกนะคะและนี่นะคะถนนหนองจิกปัตตานีน้ำท่วมเต็มพื้นที่เลยนะคะน้ำเชี่ยวแรงด้วย สองฝั่งถนนเลยนะคะบริเวณนี้ โอ้ ฟ้าร้องสนั่น มิก มิกต้องเอากล้องลงมาถ่ายตรงนี้ก่อนแล้วไม่งั้นเราจะออกไม่ได้ นี่นะคะ แบ๊แบ๊ น้ำท่วมหนักเลยนะคะ นี่นะคะเราอยู่ที่ อำเภอหนองจิกโอ้เดี๋ยวนะ เราอยู่ที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะคะ แล้วเราติดอะไรอ่ะ ตอนนี้ฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมสูงมากนะคะ ด้านหลังนั่นคือเป็นทางเข้าโรงพยาบาลหนองจิกซึ่งน้ำท่วมนะคะสั่งปิดโรงพยาบาลไปแล้วเอ่อตอนแรกเราตั้งใจที่จะมาดูที่โรงพยาบาลแต่ตอนนี้น้ำสูงมากนะคะไม่สามารถเดินฝ่าไปได้ต้องใช้เรือและเนื่องจากว่าขณะนี้เองนะคะฝนตกลงมาอย่างหนักมากๆนะคะ นี่นะคะตอนนี้ฝั่งถนนหนองจิกปัตตานีนะคะอันนี้ที่เราหันหลังเนี่ยคือฝั่งจะไปจังหวัดปัตตานีนะคะน้ำท่วมเนี่ยตั้งแต่แยกบ่อทองนะคะมาจนถึง เอ่อเนี่ยค่ะเรายังไม่รู้ว่าจะถึงแยกบ่อทองหรือเปล่าแต่ว่า ตั้งแต่เรามานะคะตั้งแต่แยกที่ทางเข้าเมืองปัตตานีจนถึงตรงนี้นะคะน้ำท่วมถนน ฝั่งจราจรนะคะเต็มเต็มสองสองฝั่งจราจรแล้วตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะฝ่าน้ำเนี่ยเข้าไปในเมืองปัตตานีได้ไหมนะคะนี่เป็นสภาพที่เกิดขึ้นที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะคะ แล้วก็ น้ำนั้นแล้วก็ตอนนี้เห็นไหมคะว่าฝนยังตกลงมาตลอดเลยนะคะอันตรายมากเดี๋ยวเราอาจจะต้อง พักการรายงานเท่านี้ก่อนนะคะแล้วถึงจะเข้าไปที่ ตัวเมืองปัตตานีซึ่งมีน้ำท่วมแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ขอพักรายงานตรงนี้ก่อนนะคะ